จะค้างอีกนานไหมปล่อยสิ
อย่าดิ้นอย่าดิ้นเดี๋ยวบนวิดีโอเดี๋ยวบนวิดีโอบนวิดีโอ
อ๋อ
เจ็บเลยครับ
เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
สองบวกบวกสามหนึ่ง
รู้สึกเหมือนจะผิดท่อนเมื่อกี้เนี้ยปะ มีใครดูให้ได้บ้างไหมอะ ขออีกเทคนึงได้ไหมคะ
เออเออเรื่องนั้นค่อยว่ากันแต่ตอนนี้มึงรีบมาเปิดประตูข้างหน้าให้กูหน่อย โอเคนะ โอ้ทำงานทำงานเร็วใช้ได้เลยวะ
ล็อก จริง อ๋อโอเค ก็ล็อกไปเลยสิ
โอ้โห โอ้โหทำงานเร็วใช้ได้เลยวะ
ยืนงงอะไรอ่ะเข้ามาดิ